ในตอนเช้าปกติ ทางกลุ่มก็จะจัด ให้ได้ ดื่ม น้ำข้าวกัน น้ำข้าวนี่ในภาษาพระเรียกว่า ยาคู ไม่ใช่ยาคูนะ ยาคู เรียกว่ายาคูปานัง ก็คือน้ำข้าว น้ำต้มข้าว ยาคูปานังหรือน้ำต้มข้าวเนี่ยมีด้วยกันอยู่สองประเภท เช้านี้จะแนะนำเรื่อง วินัยนะวินัยของพระ ยาคุประเภทที่หนึ่งเรียกว่า สุทธยคุ ประเภทที่สองเรียกว่าโภชยคุ สุทธยคุก็คือน้ำต้มข้าวที่ เทเอาน้ำออกมา เหมือนกับเราต้มข้าว ในหม้ออย่างเงี้ยแล้วก็เทเอาน้ำทิ้ง เทเอาน้ำออกมาทานเรียกว่าน้ำต้มข้าว ส่วนข้าวไม่เอาเอาแต่น้ำ ซึ่งน้ำใสที่เทออกมา มี เศษข้าวติดนิดหน่อย เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางอาหารสูง แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างร้านที่เขา ขายข้าวแกงอย่างเงี้ย เขาเอง ไม่มีเวลา เวลาเขาต้มข้าวเสร็จ เขาไม่อยากรอให้ น้ำข้าวมันแห้งเขาก็เทน้ำทิ้งเลย เทน้ำทิ้งลงท่อไปเลย ฉะนั้นไอ้คุณค่าทางอาหารเนี่ยที่มันได้จาก เมล็ดข้าวมันก็เลยเสียไปหมด ก็ได้แต่ข้าว แต่ว่าน้ำต้มข้าวที่มีคุณค่าทางอาหารอยู่ข้างในเนี่ยกลับเททิ้งไป ซึ่งในกรณีอย่างนี้จะต่างกับคนที่ ติดคุก คนติดคุกนี่เขาจะให้กินน้ำข้าว เพราะว่า เป็นสิ่งที่ ให้เพื่อความประหยัดไม่ให้เสียไป งั้นคนคุกก็ยิ่งแข็งแรงยิ่งได้วิตามินนะ แต่เรา ไปกินข้าวแกงเราจะได้แต่ข้าวที่ไม่มีน้ำเขาไม่ต้มจน จนสุก เพราะข้าวต้มจนสุกมันใช้เวลามากเกินไปกว่าจะขึ้นหม้อจน จนน้ำแห้งเขาก็เลย เห็นว่าเมล็ดข้าวนี่พอฟูแล้วเขาก็เทน้ำทิ้งเลย ซึ่งน้ำยาคูตรงเนี้ย มีประโยชน์มาก ตามพระวินัยพระพุทธเจ้าได้เคย ตรัสอนุญาตแก่พราหมณ์ คือมีพราหมณ์ท่านหนึ่ง พยายามที่จะถวายภัตตาหารกับพระเนี่ย ตามดูตามถามว่าวันนี้มีใครนิมนต์ไปฉันหรือยัง ถึงสามเดือนก็ยังไม่มีโอกาสได้ถวายภัตตาหารกับพระสงฆ์เลย เพราะว่าคนนิมนต์พระเนี่ย เต็มหมดเลย ในสมัยพุทธกาลนี้พุทธเจ้าสั่นฉันแค่วันละมื้อ คือฉันมื้อเช้าแต่เวลาฉันนี่ฉันสาย ฉันภัตตาหารประมาณสักสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง ไม่ได้ฉันเช้าอย่างเราที่ว่าฉันแปดโมงฉันสิบเอ็ดโมง แต่ว่าท่านจะฉันโดยปกติประมาณสิบโมงเช้า เพราะว่าการบิณฑบาตเป็นการเดินที่ไกลเอาการอยู่ การบิณฑบาตของพระในสมัยก่อนจะเดิน อยู่ในระหว่างประมาณสองโลถึงสิบโลเป็นอย่างน้อย งั้นใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงในการบิณฑบาต สองถึงสามชั่วโมงกว่าจะกลับถึงวัด ด้วยเหตุนี้ทำให้การฉันของพระ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยฉันแค่ มื้อเดียวเพราะว่าไม่ทัน จะไปบิณฑบาตสองรอบเนี่ยไม่ทัน พระเจ้าก็เลยได้ทรงตรัส ในพระสูตรไว้ว่า ถ้าหากใครต้องการฉันสองมื้อเนี่ย เรียกว่าฉันสองครั้ง ก็ให้แบ่งอาหารที่ได้จากบิณฑบาตเนี่ย ฉันไปก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือเอาไว้ฉันช่วงก่อนก่อนเพล แต่ไม่มีการบิณฑบาตสองครั้งบิณฑบาตครั้งหนึ่ง รับแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่แบ่งข้าวเป็นสองครั้งก็แค่ให้จะพูดว่า ฉันเช้าครึ่งจานฉันเพลครึ่งจาน นี่พราหมณ์ ติดตามพระเจ้าไต่ถามถึงสามเดือนก็ยังไม่สามารถที่จะ ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ได้เพราะว่าทุกคนนิมนต์ พระพุทธเจ้าพระสงฆ์เนี่ยฉันจนเต็มหมดเลย คิวเต็มทุกวัน ได้แค่วันละคนอย่างนี้มันก็คิวเต็ม คนศรัทธามีมาก ก็เลยแสดงความน้อยใจว่าทำยังไงจะได้ถวายภัตตาหารกับพระพุทธเจ้า ทำยังไงจะได้ถวายอาหารกับพระสงฆ์ เพราะว่าคิวเต็มหมด นี่ในวินัยของพระเนี่ยเนื่องจาก พระเนี่ยสมาทาน เรียกว่าเอกาสนิกังคะธุดงค์ คือฉันแค่ หนึ่งครั้งต่อวันเนี่ย วินัยบัญญัติจะไม่อนุญาตให้พระเนี่ยรับนิมนต์สองที่ นิมนต์สองที่หมายถึงว่าสมมติเราจะไปฉันบ้านพราหมณ์นัดไว้ตอนเก้าโมงเช้าไปฉันตามบ้านคนอย่างเนี้ย แต่อยู่เราจะไปกินข้าวไปก่อนไม่ได้ เราจะทานข้าวไปจากวัดหรือว่ามีคนมาใส่บาตรกินที่หน้าวัด แล้วค่อยเดินไปกินที่บ้านคนนิมนต์ไม่ได้การทำอย่างนั้นเรียกว่าปรัมปราโภชนะ ก็คือกินไปก่อนเป็นอาบัติ เพราะว่าครั้งหนึ่ง มีผู้ศรัทธานิมนต์พระไปฉันเนี่ย แต่แล้วพระเนี่ยทานไปก่อน ทานไปก่อนพอไปถึงบ้านเจ้าภาพ พราหมณ์ก็ทำอาหารเลี้ยงมากมายแต่ว่าพระฉันกันนิดหน่อยแล้วก็ถามว่าทำไมถึงฉันน้อย เขาบอกกินมาแล้ว กินรองท้องมาแล้วก็เลย ทานไม่ไหวฉันไม่ไหว พราหมณ์โกรธมากเลยเสียใจ เสียใจ โวยวายว่า เราอุตส่าห์นิมนต์พระมาฉันยังไป ฉันรองท้องมาก่อนอย่างนี้เราก็ไม่ได้ทำบุญ พุทธเจ้าก็เลยบัญญัติวินัยว่า ไม่อนุญาตให้พระเนี่ยฉันไปก่อนนิมนต์ที่เรียกว่าปรัมปราโภชนะไม่ได้ ทีนี้เนื่องจากเหตุนี้ทำให้ เมื่อมีคนนิมนต์ในแต่ละวันครบแล้วเนี่ย ถึงสามเดือนก็ยังหา เวลาที่จะนิมนต์พระสงฆ์ไปฉันไม่ได้ เพราะว่าจะให้ฉันซ้ำหรือฉันก่อนก็ไม่ได้ พระเจ้าก็เลย ตรัสให้กำลังใจพราหมณ์บอกว่าเรามีวิธีอยู่ เอาอย่างนี้สิพราหมณ์ให้เธอถวาย ยะคุปานัง ก็คือให้ถวายน้ำข้าวน้ำต้มข้าว น้ำต้มข้าวตามพระวินัยเนี่ย ที่เรียกว่าสุทธยาคูก็คือน้ำเทจากน้ำข้าวที่ต้มแล้วเอาแต่น้ำออกมาก่อนเนี่ย พระเจ้า ตรัสว่าเป็นเภสัชถือว่าเป็นยาอย่างหนึ่ง ไม่ได้ถือว่าเป็นอาหาร คำว่าเป็นยาหมายความว่า กินเมื่อไหร่ก็ได้ จะกินบ่ายสองบ่ายสี่สองทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืนตีสองตีสามตีสี่ได้หมดเพราะว่าการเป็นยาเนี่ย ไม่มีเวลา ก็คือเป็นยาว่าชีวิตก็กินได้ตลอดเวลานั่นเองไม่จำกัดระยะเวลาการ รับประทาน พราหมณ์ก็เลยถวายยะคุปานังกับพุทธเจ้า ก็เอาน้ำต้มข้าวนั่นแหละมาผสมกับน้ำผึ้ง แล้วก็ถวาย พระเจ้าก็ตรัสอานิสงส์ของ ยะคุปานังเนี่ยไว้ด้วยกัน สิบประการ พระเจ้าว่า น้ำต้มข้าวเนี่ยในการทาน โดยเฉพาะการทาน ในตอนเช้าเนี่ยมีผลมาก มีอานิสงส์มาก แต่ว่าหนึ่งก็คือย่อมให้อายุ คือคนกินน้ำข้าวเนี่ยจะเป็นคนอายุยืน ไม่ตายเร็ว สองย่อมให้วรรณะ คือจะทำให้มีผิวพรรณผ่องใส สามย่อมมีสุขะ ก็คือมีร่างกายแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บป่วย สี่มีพละ ก็คือมีกำลังวังชา ห้ามีปฏิภาณ ก็คือทำให้คนนั้นฉลาด คือสารอาหารที่ได้เป็นกลูโคสเข้าไปเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยก็ทำให้สดชื่น แจ่มใส สมองปลอดโปร่ง ก็ทำให้ฉลาด หกก็คือว่าสามารถบรรเทาความหิวได้ คือกินข้าวไปก่อนเนี่ย ต่อให้บิณฑบาตไปถึง เก้าโมง สิบโมงยังบินได้น้อยหรือยังไม่ไม่พอฉันเนี่ย แต่การรองท้องด้วยน้ำข้าวไปก่อนเนี่ยจะทำให้ไม่หิว เจ็ดก็คือแก้ความกระหายได้ ทำให้ไม่หิวน้ำ ในหลักของการแพทย์แผนไทยเนี่ย น้ำต้มข้าวเนี่ยหรือน้ำซาวข้าวออกมาก็ตามเนี่ยเป็นยาเย็น คนที่เป็นร้อนใน หรือมีไข้เนี่ยถ้าทานน้ำข้าวเนี่ยจะทำให้ไข้ลด นั่นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก งั้นแก้หิวด้วยแก้กระหายด้วย ประการที่แปดก็คือว่า ช่วยขับลมในลำไส้ ให้ออกไป คนที่ชอบท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ย ท้องเป็นลมให้กินน้ำข้าวเนี่ยมันจะทำให้ผายลมออกมา ผายลมหรือเลอออกมา เพราะว่ามันไปกระตุ้นให้ กระเพาะอาหารเนี่ยขยับ ลำไส้ขยับตัวมันก็ช่วยดันลมเสียออกมาได้ ช่วยขับลมในลำไส้ ประการที่เก้าคือช่วยล้างลำไส้ หมายถึงคนท้องผูกถ่ายไม่ออก ถ้าทานน้ำข้าวแล้วเนี่ยจะถ่ายได้เพราะว่ามันมีทั้ง สารอาหารที่ไปกระตุ้นให้ลำไส้ทำการขยับตัว แล้วก็มันก็ ตัวมันเอง นอกจากมันมีผงข้าวหรือเม็ดข้าวนิดๆติดอยู่เนี่ย กระตุ้นให้ลำไส้ขยับตัวแล้วเนี่ยตัวมันก็มีน้ำจำนวนมากมันก็ทำให้ น้ำนี้ไปผสมกับอุจจาระเก่าทำให้มันอ่อนตัวแล้วก็ถ่ายออก นั่นก็ช่วยเรื่องของการขับถ่าย สุดท้าย ข้อที่สิบก็คือช่วยย่อยอาหารที่ยังไม่ย่อย หมายถึงว่าถ้าหากทานหลังทานข้าว เช่นว่าเราทานข้าวเช้าข้าวเที่ยงแล้วเราอีกสัก ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งทานน้ำน้ำข้าวตามลงไปเนี่ย ระบบการ เผาผลาญจะดีขึ้นช่วยให้การเผาผลาญอาหารดีขึ้น คนที่ไม่ค่อยอยากอาหารกินข้าวไม่ลงก็ให้ทานน้ำข้าวก็ช่วยในเรื่องการย่อยอาหารด้วย นั้นอานิสงส์ของ ยะคุปานังหรือน้ำข้าวนี่มีด้วยกันอยู่สิบข้อ แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัส อานิสงส์ในด้านบุญเอาไว้ด้วย นอกจากผลที่เห็นในปัจจุบัน ตรัสว่าผู้ใดปรารถนาความสุข อันเป็นทิพย์ คืออยากจะเกิดเป็นเทวดา หรือปรารถนาความสุขอันเป็นของมนุษย์ คืออยากจะเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง เกิดในสุคติเนี่ย หรือปรารถนาความงามในความเป็นมนุษย์ หมายถึงอยากจะเกิดมาชาติหน้าเป็นคนผิวพรรณสวยงามเนี่ย ขอให้ถวาย น้ำยาคุเนี่ยแก่พระสงฆ์ แต่ถ้ากล่าวแบบโดยรวมก็คือการ การทำบุญด้วยการ ให้น้ำข้าว ให้คนกินนั่นเอง ก็อานิสงส์ในด้านของ ภพหน้าสัมปรายภพก็สามอย่าง อยากเกิดในมนุษย์อยากเกิดเป็นเทวดาแล้วก็อยากที่จะเกิดมาเป็นคน มีผิวพรรณงดงามในชาติต่อไปให้ถวาย น้ำข้าวกับพระสงฆ์ ตอนนี้ไอ้ตัวยักขุปานังนี่มันมีปัญหาตรงที่ว่า ไอ้ยักขุประเภทที่สองเนี่ยเรียกว่าโพชยักขุเนี่ย มันไม่ใช่น้ำข้าว คือสุทธยักขุเนี่ยคือน้ำต้มข้าวเอาแต่น้ำอย่างที่เราทานเนี่ย เราใส่ผงข้าวน้อยๆแล้วก็คนให้มันมีมีน้ำโดยส่วนมากแล้วก็มีเพียงแค่ ผง น้ำข้าวน้อยๆเพื่อต้องการเพียงแต่สารอาหาร แต่กระเพาะเนี่ยสามารถที่จะดูดซึม น้ำข้าวนี้ได้โดยที่ไม่ต้องย่อยไม่ต้องสร้างน้ำย่อยขึ้นมา เพราะมันไม่มีกาก ไม่มีกากอาหารที่ไปกระตุ้นระบบการย่อยอาหาร แต่ว่าถ้าเป็นประเภทที่สองเรียกว่าโภชยคูเนี่ยมันก็คือโจ๊ก ไม่ใช่น้ำต้มข้าวแต่หมายถึงว่าข้าวเละๆถ้าข้นถึงขนาดเป็นโจ๊กเนี่ย ไม่ได้ไม่ใช่เภสัชพระพุทธเจ้าไม่ได้ตับไม่ได้นับเป็นเภสัช แต่ว่านับเป็นอาหาร ก็เหมือนกับกินข้าว ถ้าเกิดไปไปเทน้ำต้มข้าวออกมานี่เป็นยาคูแต่ถ้าเกิดไป ตักเอาเมล็ดข้าวออกมาก็กลายเป็นอาหารนะ ฉะนั้นการต้มน้ำต้มข้าวตอนเช้าเนี่ย ถ้าเราต้มจนข้นมันกลายเป็นโภชยคุขึ้นมามันกลายเป็นกินข้าวไปแล้ว ไม่ใช่แค่รองท้องมันไม่อิ่มไปเลย นี่เราเองโดยแท้จริง การให้ ดื่มยาคูตอนเช้าเนี่ยเราให้ดื่มเพราะว่าต้องการให้เป็นเภสัช เพราะว่าการดื่มเราจะดื่มก่อนพระอาทิตย์ขึ้น อย่างพระอาทิตย์ขึ้นในฤดูนี้ในฤดูหนาว พระอาทิตย์จะขึ้นอยู่โดยประมาณ อาจจะประมาณเจ็ดโมงเออหกโมงครึ่ง เพราะฤดูในพระอาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนไปตามฤดูต่างๆในฤดูหนาวที่หนาวที่สุดเนี่ย ช่วงมกราคมเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นถึงหกโมงสี่สิบห้าถึงจะขึ้นจาก จากขอบฟ้า ฉะนั้นการทานอะไรก็ตามก่อนหกโมงสี่สิบห้าในฤดูหนาว หรือในช่วงนี้ยังไม่ถึงก็ประมาณสักหกโมงครึ่ง การทานอะไรก่อนหกโมงครึ่งเนี่ย ถ้าหากเราทานเป็นอาหารเข้าไปเนี่ยสำหรับพระแล้วเป็นอาบัติ คือโภชยคุเนี่ยที่เป็นโจ๊กเนี่ย เราทานก่อนพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระฉันก็ตามเนี่ยท่านก็เป็นอาบัติ ถ้าหากว่าเราทานมันกลายเป็นศีลแปดขาดเลย เพราะว่าเสียข้อวิการโภชนา เราไปทานข้าวก่อนพระอาทิตย์ขึ้นไม่ได้เพราะว่าเรา หยุดการทานข้าวแค่เที่ยง เที่ยงวันจนถึงอรุณรุ่งในวันต่อไป ดังนั้นการต้มน้ำยาคูเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันต้องต้มแต่น้อยไม่ใช่ต้มเป็น ข้าวเหนียวเหนียว นี้ฉันไม่ได้ พระท่านก็ บางทีท่านก็ลืมๆเหมือนกัน ไม่ได้ทบทวนพระวินัยในข้อเภสัชขันธกะในเล่มที่สี่เนี่ย บางทีท่านก็ไม่ค่อยได้สนใจแต่ว่ามันมี โทษในทางวินัยนี่คือว่าความเป็นอาบัติที่ทานอาหารก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และในข้อศีลแปดก็ไปจะไปทำให้ วิกาพระโภชนาในวันนั้นเนี่ยข้อที่หกก็จะเสียไปด้วยเสียอานิสงส์ไป เพราะว่าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นไปทาน ข้าวต้มเสียไม่ได้ และนี้ก็เป็นเรื่องที่ จะต้องมีความเข้าใจ ในการต้มน้ำข้าว บางทีอย่างเราไปต่างที่อย่างนี้เราไป นาคประสิทธิ์ เรามาที่นี่หรือว่า ไปอาสมมาตาอย่างเงี้ยเราต้องบอกเขาว่า ต้มแค่ กระป๋องเดียวถึงคนถึงห้าสิบคนก็เอากระป๋องเดียว หรือว่าคนแค่ยี่สิบสามสิบคนนะเอาแค่ครึ่งกระป๋องหรือหนึ่งในสามก็พอแล้วต้องบอกเขาว่าเอาแค่นี้ ไม่ใช่แค่เขาต้มตามอำเภอใจเขาก็ใส่ซะหมดเลย มันก็กลายเป็นอาหารขึ้นมา นี่พอเป็นอาหารขึ้นมานี่ไม่ใช่ว่ามีข้อดีเพราะว่า มันผิดเวลาทานข้าว อย่างบางคนทานข้าวเจ็ดโมงหรือเจ็ดโมงครึ่งหรือแปดโมงหรือแปดโมงครึ่ง พอตอนตอนเช้ามากระตุ้นด้วยการรับอาหาร ตั้งแต่ตีห้ากว่าหรือหกโมงเนี่ย พอผิดเวลาปั๊บเนี่ย ลำไส้มันจะแปรปรวน ทำให้ถ่ายท้อง คือตอนเกิดอาการท้องเสีย และเมื่อฉันไปแล้วหรือว่ารับไปแล้ว ในวันต่อไปไม่ได้รับอีก คือไม่ได้ทานตรงเวลาในเวลาที่ควรจะได้รับ ก็ทำให้ ปวดท้องเพราะว่าน้ำย่อยมันไหลออกมาเพื่อจะย่อยอาหารตรงเวลาที่เราเคยให้เขา ฉะนั้นเวลาถวายปานะกับพระสงฆ์เนี่ยจึงได้มีวินัยอีกข้อหนึ่งว่าการถวาย น้ำผลไม้ที่เรียกว่าน้ำปานะเนี่ยจะต้องกรองเอากากออก เช่นเราถวายน้ำส้มอย่างนี้เราก็ต้องเอากรองเอากากออก เพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ย จะต้องย่อยน้ำผลไม้ที่มีกาก แต่ว่าให้สามารถดูดซึมสารอาหารได้ทันทีโดยความเป็น ปานะ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องความรู้ในข้อวินัยนะ ฉะนั้น อย่างที่ว่าพวกเราเองเนี่ยอยากจะถวาย อาหารกับพระสงฆ์อยากจะได้บุญในเช้าเช้า อย่างสมมติเราไปวัดญาณอย่างเงี้ยอาหารมันเต็มโต๊ะไปหมด บุฟเฟ่มันล้นโต๊ะเลย ยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้อง มีที่ว่างจะวางจานของเราละ ทั้งเช้าทั้งเพลเนี่ย เราก็ต้มยาคูไปถวายพระดีที่สุด ได้บุญมากกว่าเขาอีก แต่เราไม่บอกใคร <laughs> คนเขาแย่งหมด นั้นบางทีเราเองอยากจะไป ถวายยาคูกับ พระสงฆ์ตามวัดต่างๆนี้ก็ดีเหมือนกัน ถวายก่อนออกบิณฑบาตได้เลยเพราะว่าตรงตามพระวินัย หรือว่าบางทีไม่ทันก็รอถวายตอนท่านกลับมาจากบิณฑบาตเหนื่อยๆร้อนๆก็ ถวายน้ำต้มข้าวให้ท่าน เราก็มีเทคนิคของเราแล้วแต่ อยากจะได้บุญมากกว่านั้นก็ ให้ใส่น้ำนมเข้าไปด้วย เอานมเนี่ยผสมเข้าไปใน ยาคู เพราะการทำมัทุปายาตข้าวที่พระเจ้าฉันและตรัสรู้ธรรมเนี่ยก็คือ การทานข้าวต้มน้ำนมนั่นเอง ทำให้มีพลังมาก อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับเดี๋ยวเช้านี้ก็จะไปเดินกันนะเราจะเดินข้ามสะพานไปฝั่งโน้น ไปชมบรรยากาศเราก็จะเดินไม่ไม่ไกลละเพราะว่า ช่วงนี้เมฆไม่มีละแดดจะร้อนนะ ใครจะเข้าห้องน้ำก็ขอเชิญ